วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัครฤทธิ์ ทรัพย์ยิ่ง เชิญสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานไปมอบให้แก่โรงเรียนในเครือนวมินทราชินูทิศเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2568 จำนวน 2 แห่งดังนี้ ที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ เชิญสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานอาทิหนังสือที่จัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจำนวน 100 เล่ม เนื้อหาให้ความรู้เกี่ยวกับศิลป์แผ่นดินและธรรมราชินี เพื่อให้นักเรียนได้มีแหล่งข้อมูลในการค้นคว้าและได้ทราบถึงพระมหากรุณาธิคุณ ยาสามัญประจำบ้านสำหรับไว้ใช้ในห้องพยาบาล อุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์และสุขภัณฑ์ในการทำความสะอาด ตู้เครื่องทำน้ำเย็นและไอศกรีมพระราชทาน โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเป็นโรงเรียนในเครือนวมินทราชินูทิศในโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 12 สิงหาคม 2535 โดยประกาศจัดตั้งโรงเรียนเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2535 ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 แบบสหศึกษา มีนักเรียน 3,071 คน ครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่ 188 คน ที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการอำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการเช่นสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีอาทิหนังสือที่จัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจำนวน 100 เล่มเช่นที่ระลึกครบ100 ปีพระที่นั่งอนันตสมาคมพิธีเปิดศิลป์แผ่นดินครั้งที่ 7 และพิธีเปิดเรือนยอดบรมมังคลานุสรณีย์ประเพณีไทยในขุนช้างขุนแผนเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรยาสามัญประจำบ้านไว้ใช้ในห้องพยาบาลอุปกรณ์กีฬาเช่นลูกบาสเกตบอลลูกฟุตบอลวอลเลย์บอลลูกตะกร้ออุปกรณ์และสุขภัณฑ์ในการทำความสะอาดตู้เครื่องทำน้ำเย็นและไอศกรีมพระราชทาน โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการเดิมชื่อว่าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการต่อมาได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 12 สิงหาคม 2535 ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 แบบสหศึกษา มีนักเรียน 3,050 คน ครูบุคลากรเจ้าหน้าที่ 169 คน โอกาสนี้นักเรียนคณะครูและบุคลากร ร่วมใจกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีพระแม่ไทยอย่างกึกก้องด้วยความจงรักภักดี